ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Thai War Machines ช่องของเรานำเสนอข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยีอาวุธยุทโธปกรณ์สมัยใหม่ที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับขีปนาวุธรุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังได้รับความสนใจจากทั่วโลก นั่นก็คือ AGM-158 JASSM รุ่นใหม่ปี 2026 AGM-158 JASSM หรือ Joint Air to Surface Standoff Missile เป็นขีปนาวุธร่อนระยะไกลที่พัฒนาโดยบริษัท Lockheed Martin ประเทศสหรัฐอเมริกา ขีปนาวุธรุ่นนี้มีความสามารถพิเศษในการโจมตีเป้าหมายจากระยะไกลโดยไม่ต้องให้เครื่องบินเข้าใกล้พื้นที่เสี่ยง ซึ่งเหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานในภารกิจยุทธศาสตร์ทางอากาศ เวอร์ชันใหม่ปี 2026 ของ AGM-158 JASSM ได้รับการอัปเกรดจากเวอร์ชันก่อนหน้าอย่างชัดเจน ทั้งในเรื่องของระยะยิงเทคโนโลยีนำวิถีระบบหลบหลีกการตรวจจับและการเจาะทะลุเป้าหมายที่มีการป้องกันอย่างแน่นหนา ขีปนาวุธรุ่นนี้มีระยะยิงไกลถึงประมาณ 1,000 กิโลเมตร และสามารถถูกยิงจากเครื่องบินขับไล่หลากหลายรุ่น เช่น F-16 F-15 F-35 รวมถึงเครื่องบินทิ้งระเบิด B-1B JASSM มีหัวรบแบบ Penetration Warhead ซึ่งออกแบบมาเพื่อเจาะทะลุกำแพงหรือโครงสร้างที่มีการเสริมความแข็งแรง เช่นบังเกอร์โรงเก็บอาวุธหรือฐานบัญชาการที่อยู่ใต้ดินหัวรบหนักประมาณ 450 กิโลกรัม และสามารถทำลายเป้าหมายด้วยความแม่นยำสูงจากระบบนำวิถีแบบ Dual Mode ที่ใช้ทั้ง GPS และ Infrared Imaging ระบบการนำวิถีของ JASSM เวอร์ชัน2026 ได้รับการพัฒนาให้สามารถต้านทานการรบกวนสัญญาณ GPS ได้ดีขึ้น และยังสามารถอัปเดตข้อมูลเป้าหมายระหว่างการบินได้อีกด้วย ทำให้มีความยืดหยุ่นในการรับมือกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในสนามรบ ขีปนาวุธสามารถบินในระดับต่ำเพื่อลดโอกาสถูกตรวจจับจากเรดาร์ของข้าศึก อีกหนึ่งจุดเด่นของ JASSM คือรูปร่างที่ออกแบบให้มีลักษณะ stealth หรือล่องหนต่อระบบเรดาร์ด้วยพื้นผิวที่ดูเรียบง่าย แต่ผ่านการคำนวณทางอากาศพลศาสตร์อย่างแม่นยำ ขีปนาวุธสามารถเล็ดลอดเข้าสู่เป้าหมายโดยไม่ถูกตรวจจับ และทำลายเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพในพริบตา ในบริบทของประเทศไทย การศึกษาขีปนาวุธชนิดนี้ถือเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง เพราะภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังอยู่ในช่วงการพัฒนาเทคโนโลยีด้านการป้องกันประเทศ หลายประเทศกำลังหาทางเพิ่มขีดความสามารถในการยับยั้งภัยคุกคามทางอากาศและทางทะเล การมีระบบอาวุธที่สามารถโจมตีเป้าหมายจากระยะไกลและแม่นยำเช่น JASSM จะช่วยเพิ่มความสามารถในการตอบโต้ของกองทัพได้อย่างมาก แม้ในขณะนี้ประเทศไทยยังไม่มีการจัดซื้อ AGM-158 JASSM อย่างเป็นทางการแต่มีความเป็นไปได้ในอนาคตหากกองทัพอากาศไทยต้องการเพิ่มขีดความสามารถในการปฏิบัติการเชิงรุกจากระยะไกล โดยเฉพาะหากมีการจัดหาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่อย่าง F-35 หรือมีการอัปเกรดเครื่องบิน F-16 ที่มีอยู่ในปัจจุบันให้รองรับระบบการยิง JASSM ได้ ขีปนาวุธ JASSM ยังมีรุ่นย่อยที่พัฒนาต่อเนื่อง เช่น JASSM-ER ซึ่งย่อมาจาก Extended Range หรือรุ่นระยะยิงไกลพิเศษที่สามารถยิงได้ไกลถึง 1,900 กิโลเมตร และยังมีเวอร์ชัน LRASM สำหรับใช้ในภารกิจต่อต้านเรือรบโดยเฉพาะ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่น่าจับตาสำหรับการป้องกันทะเลในภูมิภาคนี้ นอกจากสหรัฐอเมริกาแล้วยังมีอีกหลายประเทศที่มีการใช้งาน JASSM อยู่ในปัจจุบันเช่นออสเตรเลีย ฟินแลนด์ โปแลนด์ เกาหลีใต้ และญี่ปุ่น การเข้าร่วมโครงการหรือมีข้อตกลงทางเทคนิคกับประเทศเหล่านี้อาจเป็นช่องทางที่เปิดโอกาสให้ประเทศไทยสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีเหล่านี้ในอนาคต ในเชิงยุทธศาสตร์ JASSM มีความสำคัญอย่างมากต่อการทำสงครามยุคใหม่ที่ต้องอาศัยความแม่นยำ ความรวดเร็วและการลดความเสี่ยงต่อกำลังพลการยิงขีปนาวุธจากระยะไกลช่วยให้เครื่องบินยังคงอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย และยังสามารถทำลายเป้าหมายสำคัญได้อย่างแม่นยำโดยไม่ต้องเข้าใกล้เขตป้องกันของข้าศึก การเตรียมความพร้อมด้านเทคโนโลยีจึงเป็นเรื่องที่ประเทศไทยควรให้ความสนใจอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการวิจัยการพัฒนาภายในประเทศ หรือการสร้างความร่วมมือกับพันธมิตรที่มีเทคโนโลยีก้าวหน้า เพื่อให้กองทัพไทยสามารถรับมือกับภัยคุกคามที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในอนาคต โดยสรุป AGM-158 JASSM รุ่นใหม่ปี 2026 เป็นตัวอย่างของขีปนาวุธร่อนระยะไกลที่ผสานความล้ำหน้าทางเทคโนโลยีและประสิทธิภาพในการรบได้อย่างสมบูรณ์แบบ ถือเป็นก้าวสำคัญของยุทธศาสตร์การโจมตีเป้าหมายจากระยะไกลที่หลายประเทศให้ความสนใจ หากประเทศไทยสามารถเข้าถึงระบบแบบนี้ได้ในอนาคต ก็จะช่วยยกระดับขีดความสามารถของกองทัพอากาศไทยอย่างมาก และเสริมสร้างความมั่นคงให้กับประเทศในระยะยาว หากคุณชอบเนื้อหาแนวนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Thai War Machines เพื่อไม่พลาดการอัปเดตเกี่ยวกับเทคโนโลยีอาวุธใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับไทย และภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสวัสดีครับ